สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดสิบแปด ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันรีวิวรถสวยๆนะคะ กับเซลจินนี่นะคะที่ วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะคุณลูกค้านะ วันนี้นะคะมาเอาใจลูกค้าที่หารถ ฟรีดาวน์ผ่อนน้อยนะจ๊ะวันนี้นะคะ ทาง วี แปดสิบแปด นะคะ ยกขบวน รถกระหน่ำ summer sale ให้เลยนะคะสำหรับ โตโยต้าทุกรุ่นนะคะ ทุกรุ่นเลยนะจ๊ะทุกรุ่นเลยนะคะ เราจัดฟรีดาวน์ให้นะจ๊ะคุณลูกค้านะ ผ่อน อาออกง่ายนะคะ ผ่อนน้อยผ่อนนานนะจ๊ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะเพียง คุณลูกค้านะคะถือเงินมา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เราพาจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง วันรู้ผลอนุมัตินะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอเพียงเอกสารนะคะ ครบตรวจสอบได้นะคะ เอกสารชัดเจนนะคะ การงานเอกสารการงานชัดเจนนะคะ สามารถออกรถกับเราได้เลยนะคะ ได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ กับทาง วี แปดสิบแปด ไปได้เลยนะคะ เงื่อนไขนะคะของลูกค้าที่จะ เข้าเงื่อนไขของฟรีดาวน์นะคะหนึ่งนะคะ มีประวัติการผ่อนนะคะ มากกว่าหนึ่งปีนะคะ ผ่อนตรงผ่อนดีนะคะ รับไปเลยนะคะ ยอดจัดเต็มร้อยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า ยาริสนะคะ TRD Sport นะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของรถแต่งนะจ๊ะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำตรงนี้จะเป็นริ้วกระจก ดำๆนะคะ ตกแต่งสวยงามเลยนะคะ มี central lock นะคะ ระบบไฟฟ้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า แสงมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ หนูก็จะพยายามให้มันแบบชัดเจนนะคะ ดูสวยงามนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับ เอ่อเหมาะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะคะ ที่อ่า ต้องการหารถไปทำงานนะคะ นี่เลยเหมาะมากเลยนะคะ กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะจ๊ะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ เข้ารูปนั่งสบายนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบายด้วยนะคะ ในเรื่องของเครื่องเสียงแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะคุณลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ สำหรับคันนี้นะคะ ยอดผ่อนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน นิดๆนะคะ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ ผ่อนได้นาน แปดสิบสี่ งวดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า สนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ หรือสะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะจ๊ะ ศูนย์ แปด ศู ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดโอกาสในการอัปเดตรถคันต่อไปนะจ๊ะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะโตโยต้าทุกรุ่นนะคะฟรีน้ำมันเต็มถังเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ